สวัสดีครับ วันนี้ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ วิวแคมป์ บ้านรักไทยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ที่วิวแคมป์นะครับ เพราะว่าเมื่อคืน ที่นี่ฝนตก อยู่เหมือนกัน ไว้ เจอกันที่วิวแคมป์นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึง วิวแคมป์ บ้านรักไทยนะครับ เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู บรรยากาศตรงนู้นกัน แต่ตอนนี้ เราขอ ทำการกางเต็นท์ก่อนนะครับ ตรงนี้ คือที่กางเต็นท์เรา ตอนนี้ มีแค่สองเต็นท์นะครับ เต็นท์นู้น กับเต็นท์ผมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขารับจำนวนจำกัดนะครับ นักท่องเที่ยว ให้เฉพาะคนที่จองเท่านั้นนะครับ จำกัดสิบท่าน ต่อวันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนหลังกางเต็นท์นะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูทำหมูสเต็กกันนะครับ เมื่อเย็นนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะครับตอนนี้เราหั่นหมู เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูก่อน เย็นเราจะได้ทำกินกัน หมูสเต็ก ดูวิธีการหมักหมู เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวหมักหมูเสร็จเดี๋ยวเรา ให้ชมกันตอน ย่างเลยนะครับว่า จะหน้าตาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมขอตัว หมักหมูก่อนครับ นะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการหุงข้าวแล้วกินกับสเต็กเพราะว่าถ้าไม่ ไม่กินข้าวนี่สงสัยคืนนี้จะหิวต้องรองท้องด้วยข้าวครับกองทัพต้องเติมด้วยท้องครับสเต็กเราก็เสร็จแล้ว เราจะมาทำการหั่น หั่นเพื่อให้กินง่ายๆนะครับ อืม เขียงดิ้นหน่อย อืม ดูหน้าตาครับประมาณนี้ เดี๋ยว มาแล้วครับข้าวสวยกับสเต็ก ไม่รู้เข้ากันหรือเปล่านะแต่กินก่อน ยังไงก็ต้องมีข้าวครับ ชม วันนี้เราทำอย่างเดียวนะครับเราไม่ทำเยอะ กินคู่กับ ซอสนี่ ซอสนะครับ ราดไปเลย โอเค ไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ยุงเริ่มมาละ อ่ะครับสวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ว่าหมอกเยอะขนาดไหน ผมตื่นมาแล้วรอบหนึ่ง หมอกเยอะมากตอนเช้า ไปเดี๋ยวเราเตรียมกล้อง ถ่ายรูปกัน นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ยามเช้า ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นเวลาหกโมงแล้วนะ เดินดู ตรงนี้ก็ เป็นเต็นท์กระโจม ที่ทาง วิวแคมป์ จัดไว้ให้นักท่องเที่ยว ได้เข้าพักนะครับ บรรยากาศยามเช้า เป็นไงครับคุณผู้ชม บรรยากาศยามเช้า วิวแคมป์ บ้านรักไทยเนินมะปรางนะครับ บรรยากาศเย็น หลังจากฝนตกเมื่อคืน เอาละครับ แล้วเราก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ทิ้งบรรยากาศ ยามเช้า ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมง นี่นะครับ วิวแคมป์นะครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับ อย่าลืม มาเที่ยวที่นี่กันได้นะครับ บ้านรักไทย อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ